สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับขอมาชมกับรถเกี่ยวนะครับคูโบต้า DC 105X นะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี 59 นะครับ แท็กใหม่สองข้างครับตัวนี้นะครับรถใช้งาน 2,600 ชั่วโมงการทำงานนะครับ เครื่องเกียร์นะครับ ตัวเดินนะครับ ปั๊มดีครับตัวนี้นะครับ คอไม่หักไม่แตกครับ รุ่นนี้มีมอนโลนะครับ มีเกลียวดันมาให้ครับรถถือว่าสภาพสวยครับ ราคาเพียง 559,000 ครับ ราคาเพียง 559,000 นะครับเล่มทะเบียนชุดบนพร้อม นะครับ ดูมอนโลครับนี่ระบบ ยกตัวนะครับ ระบบยกตัวนะครับ ใครสนใจสามารถมาดูรถได้นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์เราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ รถสวยครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้ไว้ใช้งานครับ นี่ครับ แม็กสวยนะครับ 2,300 ชั่วโมงครับ ขอบไม่มีแตกนะครับ สนใจสามารถมาดูรถได้ครับณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับกับรถเกี่ยวคูโบต้า DC 105X ครับสวยๆ